เม้นสองแจกอะไรดีครับวันเกิดเฮ้ยวันเกิดต้องแจกด้วยเหรอ วันเกิดต้องให้ของขวัญผมสิ โอ้ใครรีบพิมพ์จังเลยเนี่ย ใครรีบพิมพ์เลย มาแล้วครับสวัสดีครับ เอช วี ดี นะครับขอบคุณมากครับเม้นสองเม้นหนึ่งแจกอะไรดี สุขสันต์วันเกิดพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่ชายสวัสดีฮะฮะ มาคนแรกครับสวัสดีครับ เอช บี ดี ขอบคุณมากๆครับผม เพลงในตำนาน เอช บี ดี นะครับพี่ชายติดตามมานานแล้วขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดสวัสดีครับวันนี้ไม่ได้เปิดกล้องเปิดครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ จำผมได้ไหมจำได้ครับ จบไปแล้วกับ อะไรจบไปแล้วครับ วันเกิดผมยี่สิบกันยา สุขสันต์วันเกิดนะครับ สวัสดีครับ อ่า อเดอเดอเด เฮ้ยวันนี้มีแมงป่องเอ้ยเมื่อวานก็มีแมงป่องผมลืมเล่นอ่ะ ลืมไปเก็บขาเลยอ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ชายครับผม ทำไม stream จบ จบตรงไหนยังไม่จบเลยนะ จำผมได้ไหมเพิ่งขึ้นนะ stream เพิ่งขึ้นนะ จำได้ครับสวัสดีครับ โอ้ย พี่เกลียดลุง ไม่ได้เกลียด อ๋อ stream ไม่ได้จบครับ เน็ตหลุดเน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุด เน็ตหลุด เอ้ยเน็ต เน็ตมีปัญหา พี่ donate จะขึ้นไหมครับไม่ขึ้นครับผมยังไม่ได้ทำเลยฮะยังไม่ได้ตั้ง donate โหเน็ต เน็ต ping อะครับ ทำไมของผม stream พี่มัน lag อ่าเป็นที่เน็ตผมครับเน็ตเน็ตเหมือนจะมีปัญหาครับอ่าเดี๋ยวเหมือนจะกลับมาปกติแล้วนะ เออ เน็ตผมมันมีปัญหา
You lost your trust again. I know you wish you could let me know that you're praying for an end. I can lie to you and tell you you can get me out your head, but I'm loving all the pain I'm causing you too much instead. Maybe there's another side that you don't know, you don't know. I can't wait to get you all alone, all alone.
สวัสดีครับพี่ขอให้วันเกิดมีความสุขขอบคุณมากคุณมากครับ
Letting go. Watch me turn your mind into my own.